สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับของฟรี 2 ชิ้นนะครับ ใน map ที่มีชื่อว่า School of Sport นะครับ ซึ่งตัวของฟรี 2 ชิ้นนี้นะครับ จะเป็นหัวจิงโจ้นะครับ แล้วก็ผ้าคลุมสีเขียว ซึ่งวิธีการรับของฟรี 2 ชิ้นนี้นะครับ ให้ทุกคนเข้ามาตรง
ประตูดำๆตรงนี้นะครับ เมื่อเข้าไปแล้วนะครับ เราจะถูกว้ามาตรงนี้นั่นเอง สิ่งที่เราต้องทำก็คือ
ให้เราไปเตะฟุตบอลนะครับ ให้ได้ 1,500 สกอร์นั่นเอง จุดที่เราจะไปเตะนะครับ ก็คือวงกลมตรงนี้นะครับ ให้เดินเหยียบไปเลย เมื่อเราเดินเหยียบไปแล้วนะครับ ให้เรากด spacebar หรือว่ากดแตะหน้าจอเพื่อเป็นการเตะฟุตบอลนะครับ มันจะคล้ายๆกับ map ตีเทนนิสแหละนะครับ ก็เมื่อเราเตะได้ 1,500 สกอร์แล้วเนี่ย ให้เรากดปุ่มสีเหลืองไปเลย หลังจากนั้นมันจะขึ้นหน้าต่างนี้มา ให้เรากดปุ่มสีเหลืองนะครับ ตัวหน้าต่างที่ขึ้นมาตะกี้นะครับ จะเป็นตัวบ่งบอกนะครับ ว่าเรานั้นทำครบตามที่มันกำหนดแล้วนั่นแหละนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ทุกคนตามผมมาที่ร้านค้าเลยนะครับ นี่นะร้านค้าให้เข้าไปเลย เมื่อเราเข้าไปแล้วนะครับ เราจะเจอตัวผ้าคลุมนะครับ ก็ให้เราเดินไปกด E ที่ผ้าคลุมเลย เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราได้ตัวของฟรีชิ้นแรกต่อมาหัวจิงโจ้วิธีการรับก็คือให้เรานะครับเล่นให้ครบ 20 แมตช์นั่นเอง ซึ่งให้เราเตะ 1 รอบหลังจากนั้นก็ให้ปล่อยรอลูกบอลเด้งไปเรื่อยนะครับ อย่างนี้นะก็ให้ทำแบบนี้ไปเรื่อยนะครับ ก็นั่นแหละก็คือเข้าไปเล่นหลาย ๆ รอบอะเข้าไปเล่นจนกว่าจะครบ 20 รอบนะครับถึงจะได้ตัวของฟรีมานะ เมื่อเราเล่นครบ 20 รอบมันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้แจ้งเตือนว่าเรานั้นได้ UGC แล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เรามาที่ร้านค้าเหมือนเดิมเลยนะครับ เมื่อเรามาที่ร้านค้าเสร็จแล้วเนี่ยให้เรานะครับไปตรงหัวจิงโจ้ และเรากด E ที่หัวจิงโจ้นะครับนะ ก็นี่นะฮะหัวจิงโจ้กด E เลย เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ตัวของฟรีมาแล้ว ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อกลุ่ม Discord ตามแฟนเพจแล้วก็สกิงด้วยสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ bye ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ